เด้ง กำลังกินข้าวหรอตอนนี้ เด็กหนูๆควรกินข้าวมาป้อนให้
หมามายังไม่กิน
กดไลค์ ป้อนให้ ไปเร็ว
อร่อย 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 อร่อย
You suck!
อร่อยไหม
เป็ด
เป็ดเหรอ เป็ดเหรอ เดี๋ยวจัดการให้ เหลือร้อน เอา
ไม่เอาแล้ว
อ้าปาก กินเร็ว
เรื่องเป็ด
เป็ด เฮ้ย ตำรวจทาการกินข้าวกินด้วยกันไม่ไปแล้วอย่าไปเอาน้ำมาให้เอาอ้าปากเร็ว กิน อร่อยไหมเนาะ ขอไข่ด้วย ไข่อุตส่าห์ทอดมา1 ปี ตั้งหมักไว้เป็น10 วันบูดเน่าแล้วเอาไป เป็นการแสดงให้หนัง แต่เด็กก็ไม่รู้ว่าเราแอบถ่ายอยู่
You suck!
กินข้าวเร็ว ดูอะไรอะปากกิน
Nope.
อ้าวไม่กินแล้วเหรอ กิน เหลือตั้งเยอะตั้งแยะอ่ะผู้ชม วิธีนี้คือสุดยอดแล้วก็พาเด็กไปกินน้ำ พาเด็กไปกินน้ำมัน
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เดี๋ยวมันเดินไปไหน
Nope.
เข้าไปกินน้ำซะไป เป็นลมตายสักทีหนึ่งเด็กนี้เหมือนไม่กินน้ำอะไรเลย